กดแข้งซ้ายต่อยซ้าย เตะขวาคืนโอ้ยต่อยเขาที่ลำตัวเตะเขาที่หน้าขานะครับ สับด้วยศอกเหนือเพชร สู้กันสนุกแล้วครับ เริ่มจะเดินถี่ขึ้นเดินเร็วขึ้นครับแลมโบ้จิ๋ว ไม่เกรงใจผู้พี่นะครับ
ดูครับพี่ก้องมวยมวยในเคลียร์คุณแม่บ้านนาเนี่ยน้ำเงินเอแลมโบ้จิ๋วรถสวยจ่าเจตเนี่ย
บังสายไม่อยู่ก็อันตรายแล้วครับ ลูกนี้ถีบยันทำลายจังหวะ จิ้มหมัดซ้ายโดนเข่าซ้าย ตีเข่าขวาค่อมเข้าที่แผ่นหลังครับเหนือเพชร โอ้ย กระแทกมาเต็ม เต็มดั้งจมูกแล้วครับ พอเตะไปนี่ชักขาไม่ทันเขาจับได้ดำลง คือลุกขึ้นมาสาดด้วยแข้งซ้าย โอ้ย ตีอัดก็ที่สามเหลี่ยม เอาแล้วมาดูสงครามเข่ากันบ้าง ขึ้นยกมานี่เสียบไปเข่าสองเม็ดแล้วเหนือเพชร แลมโบ้ไม่สน รวบ กรรมการแยก เข่าเริ่มทำงานครับเหนือเพชร โอ้ต่อยหมัดหนักใจแล้วครับ โอ้ศอกระยะประชิดของเหนือก็ฉวัดเฉวียน ถีบกักเอาไว้ สลับแทงด้วยเข่าซ้ายครับ เหนือเพชรดันเอาแลมโบ้จิ๋ว ล้มอยู่ข้างล่างลุกขึ้นมา เริ่มจะโดนแข้งขวาบ้างเหมือนกัน แม่ ลูกนี้เข้าไปผีผามเสียจังหวะ ขาลอยแล้วครับ พวงทองแดงแรมโบ้จิ๋วรถสวยจ่าเจต
ดูครับ ยกห้ายกสุดท้าย แดงเหนือเพชรซ้ายแรมโบ้จิ๋วก็ถอยทีถอยก็อาศัยกันแล้วครับ
ครับเพราะว่าที่ผ่านๆมานี่ สู้กันสุดฤทธิ์แล้วครับ มาถึงยก
สองศูนย์หนึ่งอ่ะ
ระฆังดังหมดยกไปชูมือกับหน่วยมุมแดงครับ เหนือเพชร ส.พวงทองชนะไปโดยคะแนนหลังจาก